เทคที่ห้า Action กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะมาสรุปเรื่องวงกตมรณะ แล้วผมจะเรียกว่าเขาวงกตนะ ต้องมาพูดอย่างนี้ก่อนนะครับผมว่าเขาวงกตจะเชื่อมกับอาชีพหน่วยดวงดารานะอ่ะผมเปิดให้ดูก่อน มันเชื่อมยังไงนี่อาชีพใหม่หน่วยดวงดารา มันเชื่อมยังไงใช่ไหมครับ ก็คือในเขาวงกตจะมีกล่องสีทองที่เราเปิดแล้วเราจะได้เลเวลของอาชีพหน่วยดวงดารา ยิ่งอาชีพสูงขึ้น ยิ่งสามารถเปิดกล่องเลเวลสูงขึ้นได้ อย่างเช่นตอนนี้ผมเวลสามตอนนี้ผมถือสอง ไอ ดี นะ ผมเลยรู้ก็ถามคนในกิลด์ด้วยนะ ถ้าเกิดเลเวลถึงห้าปุ๊บเราสามารถเปิดกล่องทองเลเวลสองได้นะครับ อย่าตกใจไปเลเวลของอาชีพอันนี้กับเลเวลของเขาวงกตแยกกันนะครับอ่ะมาพูดกันถึงตัวเขาวงกตบ้างนะ นี่เลเวลของตัวเขาวงกตนะเลเวลของตัวเขาวงกตทำอะไรได้บ้างก็ปลดล็อกของเนี่ยครับ เนี่ย <laughs> ปลดล็อกของแค่นี้แหละครับ โอเค มา มาพูดกันเขาวงกตนี้มีจุดประสงค์อะไร ก็คือตัวละครของเราครับทั้งแบบเดี่ยวหรือว่าแบบทีมถ้าเกิดไปแบบทีมมันจะยากขึ้นนะแต่ไปได้ หนึ่งถึงห้า คนเลยผมแนะนำถ้าเกิดไม่ครบทีมห้าไปแบบเดี่ยวครับโอเค เราต้องเข้าไปหาของ quest เพื่อสำเร็จ quest ในเขาวงกตแล้วออกมาได้รับ อี เอ็กซ์ พี นะเพื่อพัฒนาเลเวลตรงนี้แล้วก็เปิดกล่องทองในเขาวงกตเพื่อพัฒนาเลเวลของหน่วยดวงดารานะครับผมมาพูดถึง quest กันบ้างตอนคนเริ่มต้นมานะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะสามารถทิ้ง quest ได้นะ quest ไม่หายนะนี่เห็นไหมผมทิ้งเลยนะอ่ะ เอ้ยหายนี่หว่าโอเคหายหายหายเมื่อกี้ผมทดลองดูมันไม่หายนะรอบแรกอ่ะผมทิ้งไปหมดเลยไม่เป็นไร อ่ะโอเคผมทิ้งหมดเลยนะ ตามนี้สำหรับคนที่เพิ่งมาใหม่นะครับผมจะมีต้องรับ quest ใหม่นะผมแนะนำนะว่าให้ทุกคนนะ ก็คือมันรับได้จำกัดแค่ห้า quest นะแต่พอคุณสำเร็จห้า quest นะปุ๊บคุณสามารถรับเพิ่มได้แล้วพอตรงนี้หมดแบบสมมติอ่ะหมดตารางหมดแล้วนะมันจะมีอันใหม่งอกขึ้นมาครับยิ่งชั้นสูงยิ่งเคลียร์ quest หมดเท่าไหร่นะมันจะงอกขึ้นมาจากเวลสองตรงนี้กลายเป็นเวลสามนะโอเคมาพูดกันถึงตรงนี้ก่อนอ่ะผมแนะนำนะทุกคนพอมาถึงให้รับเลเวล quest ชั้นหนึ่งให้หมดกันครับหนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึงสี่อ่ะ ไม่แนะนำให้รับชั้นสองหรือชั้นสามนะครับให้แนะนำรับชั้นหนึ่งอะไรก็ได้ที่มันมีคำว่าชั้นหนึ่งก่อนนะเพื่ออะไรเพื่อเข้าไป dungeon ครับแล้วก็ไปทุบมอนชั้นหนึ่งให้หมดเกลี้ยงนะอันนี้เมื่อกี้ผมสละ quest ทิ้งนะอ่ะผมรับ quest ชั้นหนึ่งก่อน อ่ะพอเราเข้าไปใน dungeon ปุ๊บใช่ไหมครับผมก็คือเขาวงกตนะ เราจะต้องไปตามหามอน quest เพื่อตีมันเพื่อให้ของ quest drop แล้วออกมาจ่าย quest ครับผมอย่างเช่นอ่าอันเนี้ยมันไม่เห็นภาพนะอ่ะสมมติผมรับ quest โอ้มันไม่มี quest drop ของให้ผมเห็นเลยอะ เอายังไงดีอะ อ่าเอาง่ายๆครับมันจะมี quest ที่ drop ของจากมอนอย่างเช่น กระดูกครับ drop จากหมาป่าอย่างเงี้ยเราก็ต้องเข้าไปฆ่าหมาป่าในเขาวงกตนะ ประมาณนี้นะครับผมพอเราเคลียร์ quest ครบห้า quest เสร็จปุ๊บหรือเราไปกับเพื่อนนะมันจะมี quest ของเพื่อนด้วยนะ quest ของเพื่อนจะแชร์กับเราด้วยเราจะได้เงินจาก quest เพื่อนด้วยแล้วก็ได้รับ อี เอ็กซ์ พี จาก quest เพื่อนด้วยแต่ได้รับน้อยนะดังนั้นบางทีจบภารกิจมาปุ๊บรับ quest ได้เป็นสิบสิบ quest เลยนะสำเร็จอันนั้นคือ quest เพื่อนที่เราได้รับด้วยนะครับผมโอเค อ่ะสมมุติเราเสร็จครบห้า quest ปุ๊บในเขาวงกตเรายังไม่ต้องไปชั้นต่อไปครับเรากดออกฉากเลยเดี๋ยวผมไปทำให้ดูในเกมนะว่าอย่างไงแต่ว่าต้องรอเที่ยงก่อนนะครับเรากดออกฉากได้เลยนะออกฉากแล้วก็มารับ quest เพิ่มอีกห้า quest ผมก็จะมารับชั้นหนึ่งชึบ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 และเข้าไปเคลียร์ชั้นหนึ่งให้หมดพอชั้นหนึ่งหมดเกลี้ยงปุ๊บมารับ quest ชั้นสองเราก็ค่อยเริ่มไปชั้นสองกันนะครับผมอ่ะมาอธิบายถึงตรงนี้ก่อน อี เอ็กซ์ พี เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี อะไร อี เอ็กซ์ พี level ของเขาวงกตของเรา อันนี้คือเหรียญอะไรเหรียญดาราเหรียญดาราคือหน่วยเงินที่เราใช้ในเขาวงกตนี้ครับผมเอาไว้ใช้สำหรับอะไรบ้างร้านค้าเขาวงกตโอเคซื้อยาซื้อโอสถทิพย์โอสถทิพย์ก็คือได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยคนอาจจะงงว่าเฮ้ยเราก็ปั๊มยาห้าสิบบาทเรื่อยๆมันได้น้อยมากครับดังนั้นสำหรับคนรีบนะโอสถทิพย์เลยครับผมแบบเวลาช่วงเวลาตีบอลนะดังนั้นพกไปบ้างก็ดีนะครับยา buff ยา buff การโจมตีอันนี้ผมแนะนำว่าทำชั้นหนึ่งให้เคลียร์ก่อนก็คือรับ quest ชั้นหนึ่งจนกว่า quest ชั้นหนึ่งจะหมดเกลี้ยงก่อนนะแล้วก็ค่อยเอายา buff ไปเพื่อขึ้นไปชั้นสองชั้นสามอะไรอย่างนี้กด buff ไปเพราะมอนมันอึดมากๆมียา buff ก็ดีนะประหยัดเวลาของเราไป แล้วก็ item วัสดุอันนี้คือสิ่งที่เรามาลงเขาวงกตครับเพราะได้นี่เศษชิ้นส่วนตั๋ววีรชนส้ม ทำไมถึงสำคัญ เศษชิ้นส่วนอันนี้ต้องเติมเท่านั้นครับแล้วก็รับได้ในเขาวงกตรับได้จากยังไงบ้างจากกล่องทองที่เราเปิดได้สองร้อยห้าสิบ อี เอ็กซ์ พี ได้เลเวลหน่วยดวงดาราและก็ได้ตั๋วส้มด้วยหกชิ้นนะผมจำไม่ผิดนะโอเคดังนั้นเนี่ยแหละครับเขาวงกตมาเพื่อหาตั๋ววีรชนส้มแค่นี้เลยแล้วก็เหรียญหน่วยดวงดาราทำอะไรได้อีก จะต้องจ่ายส่วยครับทุกครั้งที่เราจะขึ้นชั้นจากชั้นหนึ่งไปชั้นสองเราต้องจ่ายส่วยครับผมจำได้ว่าชั้นหนึ่งจะหกร้อยชั้นสองจะเจ็ดร้อยชั้นสามจะแปดร้อยนะจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมในการขึ้นชั้นนะจะต้องใช้สองอย่างก็คือส่วย ส่วยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ใช้ป้ายครับผมเอ่อป้ายหน่วยดวงดารานะเดี๋ยวไปดูเอาในเกมนะครับผมผมจำชื่อป้ายจริงๆไม่ได้นะเดี๋ยวดูในกระเป๋าก่อนนะผมมีหรือเปล่านะ อ๋อกระเป๋าผมขายหมดแล้วแฮะไม่มีป้ายนะครับผมอันนี้สามารถจัดกระเป๋าได้กับ จัดกระเป๋าได้นะเหมือนเกมรัสเซียเกมหนึ่งนะที่ยิงปืนเหมือนอ่าเราแพ็คของลงไปในสนามฟาร์มของแล้วก็วิ่งกลับออกจากรถไฟอันนี้อารมณ์เดียวกันครับผมแต่อันนี้ตายของไม่ตกนะถ้าเกิดคุณวิ่งกลับไปเก็บศพทันแต่เกิดเก็บศพไม่ทันคุณจะเสียยานะครับผมอ่าไม่ต้องอธิบายอันนี้คลังนะครั้งนี้ผมพกไปเป็นยาเล็กแล้วก็อุปกรณ์แค่นิดหน่อยนะครับผมยา buff damage นิดหน่อยเผื่อขี้เกียจนะเพื่อจะได้เข้าไปเคลียร์มอนให้เร็วที่สุดเพราะว่าผมจะต้องเคลียร์ห้า quest นี้พอผมเคลียร์ห้า quest นี้เสร็จปุ๊บผมจะมาเคลียร์ห้า quest นี้ห้า quest นี้เสร็จปุ๊บจากรับ quest ชั้นสองชั้นสามนะครับผมเมื่อกี้ผมกดทิ้ง quest ไปนะเสียดายมากเลยอันนั้น quest โคตรง่ายเลยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะเพื่อท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมจะตัดคลิปนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันในตอนเวลาเที่ยงนะครับผมตอนอยู่ใน dungeon หน่วยดวงดาราแล้วนะเขาวงกตสิพูดผิดโอ้ยพูดสับหมดแล้วเขาวงกตมรณะนะครับผมไป อ่ะผมพูดขาดไปนิดนึงนะกล่องลับนครดาราครับที่ซื้อได้ในไอ้ร้านค้าของเขาวงกตนะครับผม <coughs> มันคือกล่องเดียวกล่องทองที่เราเปิดนั่นแหละครับมันต้องใช้พลังงานสองร้อยห้าสิบในการเปิดนะพอเปิดปุ๊บจะได้เลเวลอาชีพหน่วยดวงดาราด้วยนะครับผมแล้วก็มีโอกาสได้รับเนี่ยเทพสัตตาสีทองอันใหม่นะของคู่หูนะแต่ส่วนมากจะเกลือนะครับผมสมมติอันนี้คือที่ได้รับแน่นอนก็คือตั๋ววีรชนส้มที่ผมอธิบายเบื้องต้นแหละอ่ะผมกดเปิดให้ดูเลยชึบชึบ เรียบร้อยเสียพลังงานสองร้อยห้าสิบหน่วยแล้วก็ได้อาชีพหน่วยดวงดารานะครับผมดังนั้นเราเข้าไปฟาร์มเพื่อเอา เหรียญทองใน <coughs> หน่วยเงินในเขาวงกตปุ๊บเพื่อมาแลกกับ นี่กล่อง หนึ่งพันห้าร้อย หน่วย เพื่อจะได้เลเวลอาชีพหน่วยดวงดาราหรือถ้าเกิดคุณไม่ขี้เกียจมากคุณวิ่งหาในเขาวงกตเลยครับผมจะได้ไม่ต้องมาเสีย หนึ่งพันห้าร้อย หน่วยนะ หนึ่งพันห้าร้อย หน่วยเผื่อเก็บไว้ซื้ออย่างอื่นนะประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดคนขี้เกียจเก็บ quest มาแลกกล่องเปิดกล่องได้อาชีพหน่วยดวงดาราแค่นี้ครับผม mechanic ของมันอ้าวไปดูกันในเขาวงกตนะผมไม่น่าขาดเหลืออะไรแล้วอ๋อคนที่เพิ่งเริ่มเล่นผมแนะนำนะถ้าเคลียร์ quest ชั้นหนึ่งนะครับผมสำรวจคนเดียวครับเพราะมอนมันจะอ่อนแล้วก็ไปไล่เก็บกล่องทองเรื่อยๆนะประมาณนี้ครับผมไปดูกันในเขาวงกตครับ โอเคครับผมตอนนี้เขาวงกตได้เปิดแล้วนะไปสำรวจแบบเดี่ยวครับผมเออแบบเดี่ยวเนี่ยจะเล่นง่ายกว่าแบบสำรวจแบบทีมนะครับดังนั้นสำหรับเวลต้นๆแล้วก็ชั้นต้นๆนะผมว่าแบบเดี่ยวดีกว่านะแล้วเข้าไปในนั้นน่ะก็คือทุกคนจะเป็นแบบเดี่ยวเหมือนกันเหมือนเราหมดเลยนะไม่มีใครแบบอ่ามาตี้ห้าแล้วมาเจอแบบเดี่ยวนะว่าอนาคตถ้ามันเปิดหัวแดงขึ้นมาได้ก็ห้าลุมหนึ่งก็ระเบิดนะครับผม ผม โอเคมาพอเข้ามาในเขาวงกตนะครับผม map จะมืดอย่างนี้เลยนะแล้วก็เห็นจุดบอสนะครับผมเราจะต้องเดินเปิด map เรื่อยๆนะเป้าหมายจริงๆของเราก็คือเข้ามาทำ quest ให้หมดครับพอทำ quest อ่า quest อยู่นี้เห็นไหมนี่ นี่เพราะถ้าเกิดมากับเพื่อนนะตรงนี้จะเป็นภารกิจช่วยสู้ครับเราจะช่วยเพื่อนได้แล้วพอเพื่อนได้ครบปุ๊บพอเราออกไปหน้าหลักปุ๊บเราจะได้รางวัลจากที่ช่วยเพื่อนด้วยครับ ตอนนี้เราก็ทำแค่ภารกิจเดียวนะพอเสร็จแล้วเราก็กดออกจากฉากได้เลยนะครับผมทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆจน quest ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งจะหมดเกลี้ยงนะแล้วรับ quest ชั้นสองเราถึงจะไปจุดต่อไปกันนะครับผมอธิบายก่อนนะโอเคอันนี้บอสนะบอสผมไม่รู้ว่าคนเดียวโซโล่ได้หรือเปล่านะแต่ในตี้ห้าเนี่ยค่อนข้างยากเลยนะครับผมถ้าได้ก็ได้ของดีนะแล้วก็สมบัติอันนี้แหละครับผมคือสิ่งที่ทำให้เราได้เอ่อเรียกว่าอะไรค่าประสบการณ์ของอาชีพหน่วย หน่วยดวงดารานะครับผมมันก็คือกล่องที่เราซื้อ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มนั่นแหละแต่แบบเปิดได้เลยในเกมนะ สมบัติลับอันนี้เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมราคาลับนั่นแหละแล้วก็จุดวาร์ปอันนี้คือจุดที่เราจะไปชั้นต่อไปครับโดยมีเงื่อนไขว่าต้องสังเวย ค่าเงินของ วงกตมรณะเนี่ยครับผมไอเหรียญทองอ่ะมันดูไงวะนี่นี่เหรียญทองอันนี้ มันเรียกว่าอะไรนะอ่านี่ราคาห้าร้อยเนี่ยเหรียญทองเนี่ยครับผม เป็นสังเวยแล้วก็ใช้ป้ายคาดเอวหนึ่งอันนะโอเคไม่พูดมากนะไปกันเลยเรามีตีทหารมีดคู่นะครับผมอันนี้ผมพกยามาด้วยนะแค่สี่ขวดนะ <laughs> โอเคเห็นไหมเข้ามาคนเดียวถ้าเกิดมาแบบทีมก็จะเจอเป็นทีมนะถ้ามาคนเดียวก็เจอแบบคนเดียวนะ โอเค อ่าเก็บแร่เรามี quest แร่ไหมต่อให้ไม่มีเก็บไปหมดนะครับเจออะไรเก็บให้หมดเลยนะเพราะว่ามันเอาไปขายเป็นเงินได้นะครับผม ของฟรีใครก็ชอบนะ โอเค อันนี้คือวิ่งหาโอ้มอนแบบโซโล่ผมก็เพิ่งเคยเล่นโซโล่ครั้งแรกอ้าวเจอแล้วโอเคเรามีทหารมีดคู่ มีราชาหมาป่าโอเคราชาหมาป่าสองครั้ง อ่ะทำกันเลยครับผม ครับผมเห็นไหมตอนนี้ quest หนึ่งทับสองนะเราก็ต้องเคลียร์ทั้งหมดนี้ครับผมดังนั้นผมอาจจะ time skip เลยก็ได้นะ พอเราเคลียร์หมดปุ๊บก็กดออกนะครับผมอ่ะสมมติเดี๋ยวผมทำไอ้ราชาหมาป่าให้เสร็จดีกว่านะ ระหว่างนี้ก็วิ่งไปเรื่อยๆครับ ถ้าอยากเราอยากรู้ว่าของอะไร drop จากอะไรนะครับตรงนี้มันจะมีขีดเส้นใต้ให้เรากดดูได้นะแต่ของผมไม่ได้รับ quest ของ drop มาเลยนะรับมาแต่ quest กำจัดนะครับผม เนี่ย แล้ว quest กำจัดแบบซ้อนกันด้วยนะจัดว่าดีมากเลยนะทำหนึ่งได้ถึงสามเลยนะ <laughs> อ่ะอันนี้ฐานล่องหนนะครับถ้าเราโดนมันจิ้มคือครึ่งหลอดเลยนะเห็นไหมตัวใสๆเนี่ยต้องเดินเข้าไปแล้วก็ skill นะครับก่อนที่มันจะมาจิ้มเรานะถ้าเกิดมันมาจิ้มเราก็คือเราตัวแตกเลยนะ เพราะมันแรงมากนะครึ่งหลอดนะ โอเคเรียบร้อย ใต้ดวงดาราอันนี้คือเอาไว้ขายอย่างเดียวนะครับทำอะไรไม่ได้นอกจากขายนะอาจจะมี quest บาง quest ที่เอ่อใช้ป้ายดวงตาดวงดารานะโอเค ค่อนข้างนานละสามนาทีแล้วเนี่ย อ่า เดี๋ยวผม pause ไปก่อนนะจนกว่าจะเจอราชาหมาป่านะครับ อ่าผมยังหาหมาไม่เจอเลยนะเมื่อกี้ผมตีมอนธรรมดานะครับ drop กล่องมาด้วยนะนี่กล่องที่เป็นอาชีพของเรานะออกไปข้างนอกเปิดได้นะเอาหายไปแล้ว อยู่ไหนวะเนี่ยเอาง่ายๆครับกล่องดวงดารานั่นแหละครับผมโอเคอันนั้นหมานะที่เราต้องตีนะแล้วก็นี่ครับอันนี้กล่องกล่องทองที่จะอยู่ตาม map นะครับผมอันนี้คือกล่องที่เพิ่มเลเวลอาชีพหน่วยดวงดาราของเรานะดังนั้นเราต้องเข้าไปเก็บนะจะเสียสองร้อยห้าสิบนะครับผม โอเคเก็บของอ่ะนี่นี่ได้กล่องอีกแล้วเห็นไหมตีมอนธรรมดาปกติก็ได้กล่องได้นะครับผมแล้วกล่องเนี้ยคือกล่องที่ได้เลเวลนะอ่าแล้วก็อันนี้ก็เป็นกล่องที่ได้เลเวลเหมือนกันนะ เวลาเรากดเข้ามาในกล่องใช่ไหมครับผมเราต้องกดให้โดนขีดตรงนี้ด้วยนะเรียบร้อยเหมือน Dead by Daylight เลยนะเรียบร้อยครับผมโอเคได้กล่องแล้วอันนี้คือเราใช้พลังงานเรียบร้อยแล้วครับเหมือนเราเปิดกล่องอันนั้นที่อยู่ข้างนอกแต่อันนี้คือเราเปิดในเกมเลยเสียพลังงานแล้วก็ได้ของเรียบร้อยครับผมโอเคสุดท้ายแล้ว ฆ่าหมาป่า แล้วหนึ่ง quest นี่ เรียบร้อยครับผม สำเร็จสอง quest เลยนะโอเคผมกดออกเลยนะนี่พอเรา quest เสร็จปุ๊บนะครับผมไปรับ quest เพิ่มได้เลยนะแต่ผมแนะนำว่าเสร็จห้า quest ก่อนค่อยออกไปก็ได้นะได้ประหยัดเวลาแต่นี้คือผมทำให้ดูเฉยๆนะครับอ่าอย่างเงี้ยอ่ะผมสมมุติผมเสร็จห้า quest แล้วออกไปเลยครับ นี่ โอเคพอออกมาปุ๊บนี่ครับส่งภารกิจครับ ชึบๆได้เรียบร้อยแล้วครับผมนี่สองภารกิจที่เราเสร็จส่งครับส่งถ้าเกิดเรามากับปาร์ตี้นะเพื่อนทำภารกิจอะไรเสร็จเราจะกดรับตรงนี้ส่งภารกิจตรงนี้ด้วยนะพอเราส่งเสร็จหมดปุ๊บเห็นไหม quest เหลือสามทับห้าแล้วเราสามารถรับไปเพิ่มได้สอง quest นะผมก็เลือก quest ที่เป็นชั้นหนึ่งนะนี่ นี่โอเคแล้วกดเข้าไปต่อได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะแค่นี้เองอ่ะเดี๋ยวอย่างต่อไปผมจะทำให้ดูคือการผ่านด่านนะก็คือไอ้จุดเล็กๆที่เป็น location นั่นน่ะโอเคเดี๋ยวเข้าไปกันเลยนะครับ ไปเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมเห็นนี่ไหมจุด warp โอเคเดี๋ยวผมจะทำ skip เลยนะดูไปด้วยก็ได้นะครับหรือว่าจะอ่ากอไปก็ได้นะเดี๋ยวผมจะตั้งช่วงเวลาไว้ให้นะครับผมโอเคเจอกันตอนเราเจอจุด warp นะครับเดี๋ยวผมต้องหาป้ายด้วยถ้าไม่มีป้ายเรา warp ไปไม่ได้นะครับผมไป let's go เออใช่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 ผมลืมบอกเราสามารถใช้เข็มทิศได้นะเนี่ยผมลืมไปเลยอ่ะอ่ะผมใช้เข็มทิศก่อนนะ โอเค มาดูกัน เข็มทิศแล้วไงต่อวะอ้าวลืมวิธีการอีก กดใช้ไปแล้วนะแล้วไงต่ออ่ะ อ๋อนี่ไงขยายแมปเป็นเหมือนวอร์ดนะครับผมเข็มทิศ โอเคผมหลอนเฉยเลยนะมันเป็นเหมือนวอร์ดครับผมเสียเอ่อเสียเวลาวิ่งน้อยลงนะ โอเคได้กล่องไปกล่องนึงเราก็วิ่งเนียนๆไปเรื่อยๆครับหลีกเลี่ยงการปะทะได้หลีกเลี่ยงครับเสียเวลานะไปวิ่ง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 อันนี้ safe zone ไม่ได้ละ กำตัวตามไป ไม่เป็นไรนะ
Two thousand years later.
อืม อืม แหวะ เฮ้ยแหวะ จะเจอไหมเนี่ย โอ้โหเลือดอ้วบเลย แม่งวิ่งมาเจอมันมาดีโอ้โห กูไม่อยากจะเชื่อเลยครับเชฟ โดโดดีโดดีโดดีโด ทางตันอีกแล้วโว้ย อี Oh my fucking god damn it เออ <laughs> เนี่ยโอเคได้สาธิตได้ดูเลยแล้วครับผมเวลาตายนะให้เราวิ่งกลับมาที่ศพตัวเองนะครับผม อ่ะพอเรากลับไปถึงศพตัวเองปุ๊บเราจะสามารถคืนชีพได้นะครับค่อนข้างไกลนะ โอเคผมรีบวิ่งไปนะมีเวลานับถอยหลังนะครับผมเห็นตรงนี้ไหมอ๋อจุดวาร์ปเปลี่ยนอันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้คือจุดวาร์ปนะจุดวาร์ปขึ้นแล้วเหรอยังไม่ขึ้นเลยนะโอเคเดี๋ยวอันนี้วิ่งกลับไปที่ศพตัวเองนะครับอันนี้ตัวอย่างนะถ้าเกิดเราตายนะครับผมของไม่เสียนะเกิดเราวิ่งกลับไปศพได้นะ เวลาเออศพเนี่ยมันมีเวลาถอยหลังของมันนะครับแต่ผมจำไม่ได้นะว่าดูไหนนะ กายและอ่ะคืนชีพโอเคแล้ววิ่งต่อเลยครับเชฟ เจ้าโอเคไปต่อฮะเราเหลือโซนข้างบนนะแล้วก็บอสนะเดี๋ยวผมวิ่งไปพาดูบอสด้วยก็ได้นะงั้นเดี๋ยวผมปั๊มเลือดไปด้วยนะไปวิ่งต่อ โอ้โหมันต้องซวยขนาดไหนวะเนี่ยไม่เจอจุดสักทีเนี่ย ฟาร์ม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  โดโดดีโดดีโดดีโด โดโดดีโดโอ้ยตัวละหนอย่ามาเนียน เกือบแล้วนะเกือบแล้วนะเกือบไส้ทะลักกันนะ โดโดดีโดดีโดดีโดอีกแล้ว ฮ่าฮ่า อ่า เคโมจิ อันนี้กระโดดได้เนี่ยนะครับค่อยๆอ้อมมานะ นี่ไม่ต้องสู้เห็นเปล่าโดโดดีโดดีโดดีโดอีกแล้ว <laughs> ไป อ้าวจุด ไม่กอด เฮ้ยปกติผมวิ่งอ่ะแค่ครึ่งแมปอ่ะคือเจอแล้วนะเว้ยแต่นี่มันคืออะไรอ่ะอันนี้มันคืออะไรกันอ่ะนี่ผมวิ่งจนผมพุนแล้วเนี่ย ยังไม่เจอเลยฮัลโหลเกมโอ้ my god dead end อุ้ย อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเจอแล้ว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 อ้า นี่ครับจุดวาร์ปครับผมเนี่ยมีมอนเฝ้าอยู่ด้วยนะเก็บของก่อนมันมาไหมโอเคเดี๋ยวเคลียร์ตัวนี้ก่อนนะได้ดิใบมีความสุขนะ โอเคตัวนั้นไม่เอานะนี่ได้ป้ายคาดเอวพอดีด้วยครับเนี่ยดูถ้าเกิดผมไม่ป้ายคาดเอวนะผมจะไม่สามารถไปชั้นต่อไปได้นะครับ drop พอดีกับตัวนี้เลยนะโคตรดวงเด ไม่ไม่อย่ามายุ่งกู โอ้โห I hate this game man โอเคเอาให้จบไปเลยนะ โอเคเรียบร้อยอุ้ยได้ตำราหลอมมาด้วยเยี่ยมได้กล่อง <laughs> คุ้มค่าโคตรโคตรโอเคนะครับอันนี้คือจุดวาร์ปนะนี่จุดวาร์ปอีกสามสิบสามวิเปลี่ยนนะต้องรีบละอ่าใน minimap มันจะเป็นนี่ครับเห็นไหมเครื่องหมายเนี่ยจุดวาร์ปโอเคยี่สิบเจ็ดวินะครับดูซ้ายมือไปชั้นถัดไปครับผมนี่เลยเห็นไหมผ่านได้เลยใช้หนึ่งป้ายแล้วก็ใช้เนี่ยครับค่าผ่านทางสวยนะแปดร้อยครับผม นี่แล้วก็เลือกของได้นะหรือว่าจะใช้ตาดาราที่มีก็ได้ครับผมคือเงินที่เรามีสะสมเมื่อในอดีตนะครับผมจากรอบที่แล้วที่เราจบมาหรือกี่รอบกี่รอบก็ตามครับสามารถใช้เงินตรงนี้ได้เลยหรือใช้ของก็ได้ผมเลือกจะใช้ของนะ ไปเข้าสู่ชั้นสองครับผมแค่นี้เองเป็นไงง่ายๆถ้าคุณดวงไม่ซวยแบบผมที่แบบจากตรงนี้ใช่ไหม ลงมาตรงนี้ลงมาตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้โอ้โห สวยเกินนะครับผมโอเคงั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมยังจะต้องสรุปอะไรอีกไหมอ่ะเราก็ทำ quest ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมจะเก็บ quest พวกนี้นะพอเสร็จแล้วก็แยกย้ายอ่ะดังนั้นเรามาสรุปกันดีกว่านะครับผมสำหรับสิ่งที่มีประโยชน์ใน dungeon นี้นะ ในเขาวงกตนี้นะ dungeon แล้วก็คือสำหรับอาชีพที่เล่นฮิวได้นะครับอย่างเช่นขุยแล้วก็ร่มนะครับร่มจะเก่งกว่าเพราะว่าการฮิวของร่มจะไม่มีการ cooldown ครับแต่การฮิวของขุยจะมี cooldown สามวินะซึ่งไล่ค่อนข้างช้าด้วยดังนั้นร่มค่อนข้างจะได้เปรียบใน dungeon นี้ครับสามารถฮิวตัวเองได้ด้วยฮิวเพื่อนได้ด้วยในการเล่นเป็นปาร์ตี้นะครับผมรายละเอียดต่อมาคือควรเก็บ quest ที่ผมบอกแล้วเอาเก็บ quest ชั้นหนึ่งให้หมดก่อนแล้วก็ทำต่อครับมันเป็นกิจกรรมที่เขาวงกตอ่ะมันเป็นกิจกรรมที่แบบเล่นได้ทั้งวันทั้งคืนเลยครับผมจนกว่าแต้มจะตันเลยนะผมว่าผมยังไม่เคยเคลียร์ quest จนหมดนะผมจะลองดูนะในวันนี้นะครับผม แล้วก็อย่างต่อมาก็คือพลังงานของหน่วยดาราหน่วยดาราใช้พลังงานข้างนอกของเราพลังงานพวกขนรถหรือตกปลาอะไรเงี้ยครับถ้าพลังงานหมดเราก็เปิดกล่องไม่ได้เปิดกล่องทั้งในกระเป๋าไม่ได้เปิดกล่องทั้งใน map ไม่ได้นะครับผมดังนั้นต้องเข้าใจนะแล้วก็อย่างสุดท้ายครับผมเอ่อเกี้ยวพานครับ เอ่อราศีเกี้ยวพานนะครับผมอยู่ตรงไหนอะเอาง่ายๆครับผมราศีเกี้ยวพานจะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นสำหรับอาชีพนี้นะครับหรือหรือราศีอื่นได้ด้วยก็ไม่รู้นะแต่ผมอยู่เกี้ยวพานแล้วผมได้นะเป็นสองร้อยหกสิบสองนะจากสองร้อยห้าสิบที่เสียไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมตัดหำนะ <laughs> โดโดดีโดดีโดดีโด